เหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง สัปดาห์แล้วนะครับ ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงหลังเที่ยงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม บาร์เซโลน่ายังคงมีงานให้ต้องทำอย่างเร่งรีบ นอกจากความพยายามที่จะปิดดีลชอกันเซโลแล้ว อีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่สโมสรต้องพยายามทำให้สำเร็จก็คือการปล่อยกองหน้าออกไปจากทีมอีกหนึ่งคน ถึงแม้ว่าอุสมันเดมเบเล่จะย้ายออกไปแล้ว หากแต่ถ้าว่ากันตามการดำเนินการในเชิงกลยุทธ์ตามแผนที่วางไว้นั้น สโมสรยังมีความต้องการตรงส่วนนี้อยู่เพื่อประโยชน์ในระยะสั้นและระยะยาว นักเตะในตำแหน่งกองหน้าเวลานี้ของทีม โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้เป็นอะไรที่แตะต้องไม่ได้อยู่แล้ว เท่ากับว่าที่เหลือก็คือราฟินญา เฟรันตอเรส อันซูฟาติ อับเด เอซาซูลี และลามิน ยามาล รายของราฟินญาถึงแม้ว่าฟอร์มฤดูกาลที่ผ่านมาจะไม่เปรี้ยงอย่างที่ทุกคนคาดหวัง แถมนัดเปิดสนามกับเกตาเฟ่ก็ยังน็อตหลุดเล่นนอกเกมจะถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม แต่เดโก้ผู้อำนวยการฟุตบอลรวมถึงชาบีเอนันเดสต่างมีความเห็นตรงกันว่า ดาวเตะบราซิเลียนผู้นี้จะต้องอยู่กับทีมต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก่อนหน้านี้มีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของราฟินญาโดยเฉพาะข้อเสนอจากทีมมหาเศรษฐีอย่างนิวคาสเซิลที่ตัวนักเตะนั้นปฏิเสธที่จะรับฟังแม้ว่าจะได้รับค่าเหนื่อยที่สูงขึ้น และการมาของเดโก้ก็ทำให้ประตูออกจากคัมป์นูของราฟินญานั้นปิดลง เวลานี้สำหรับบอร์ดบริหารกรณีเดียวที่ราฟินญาจะถูกขายออกไปจะต้องเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือมีความจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้นจริงๆ ซึ่งเวลานี้ยังไม่เกิดสถานการณ์นั้น ราฟินญาถูกวางให้อยู่ในแผนการทำทีมและเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดตัวจริงของชาบี หลังจากที่อุสมันเดมเบเล่ย้ายไปเปแอสเช ส่วนลามินยามาลหลังจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมช่วงปรีซีซั่นก็ถูกวางให้อยู่ในฐานะตัวหมุนเวียน กรณีของอัปเดเอซาซูลี ชาบีค่อนข้างแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของเขาทั้งกับโอซาซูน่าเมื่อปีที่แล้ว และกับทีมช่วงปรีซีซั่น จนอัปเดนั้นได้รับโอกาสลงเล่นนัดแรกในฐานะตัวสำรองในเกมกับเกตาเฟ่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพียงแต่น้ำหนักและความสำคัญของดาวเตะโมร็อกโกก็ยังไม่มากเท่ากับราฟินญา นั่นจึงทำให้มีการพุ่งเป้าไปที่อันซูฟาติและเฟรันตอเรสมากขึ้น โดยมีอัปเดตนั้นเป็นหนึ่งในแข้งที่จะต้องจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในเกมกับเกตาเฟ่ ฟาตินั้นได้โอกาสลงสนาม สิบสอง นาที ส่วนเฟรันตอเรสนั่งดูเกมที่ข้างสนามตั้งแต่ต้นจนจบ มีการวิจารณ์ชาบีถึงเรื่องนี้ว่าเฟรันนั้นทำผลงานปรีซีซั่นได้ดีทำไมถึงไม่ให้โอกาสเลย แต่มองอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าชาบีไม่ได้มั่นใจในตัวกองหน้าคนนี้เท่าไหร่ เพื่อให้ตัวเลขของตลาดรอบนี้ออกมาดีที่สุด ฟาติหรือเฟรันคนใดคนหนึ่งจะต้องถูกขายออกไป แต่ที่ผ่านมาทั้งคู่ต่างยืนยันที่จะอยู่กับทีม เรื่องนี้สร้างความหนักใจให้กับบอร์ดบริหารไม่น้อย เพราะมีเงื่อนไขของเวลาเป็นตัวบีบ เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่าฟาติหรือเฟร์รานตอเรสคนใดคนหนึ่งจะถูกนำไปเป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขในการคว้าตัวชาวเฟลิกซ์จากแอตเลติโกมาดริด แต่ไอเดียนี้นอกจากตัวนักเตะจะไม่เห็นด้วยแล้ว ทางชาบีก็ไม่ได้แฮปปี้เท่าไหร่ โดยเหตุผลที่ว่าชาบีเองก็ไม่ได้อยากได้เฟลิกซ์แต่ก็อาจจะยอมรับเฟลิกซ์เข้าสู่ทีมก็ได้ในกรณีที่ดีลของเฟลิกซ์นั้นไม่ส่งผลกระทบต่อดีลของชัวกันเซโล หากบอร์ดสามารถทำได้ ชาบีก็ไม่หมายว่าจะต้องเสียฟาติหรือเฟรันออกไป เพื่อที่จะดึงเฟลิกซ์เข้ามาทดแทน แล้วคุณล่ะครับ หากต้องตัดสินใจขายคนใดคนหนึ่งออกไปเพื่อให้สโมสรนั้นสามารถดำเนินงานได้ดีขึ้น ควรเป็นฟาติหรือเฟรันตอเรสดี